สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมทางการศึกษาของดรเบนจามิน บลูมนะครับ สำหรับพฤติกรรมทางการศึกษานั้นนะครับเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ตามขั้นตอนของกระบวนการเรียนการสอนนะครับอันประกอบด้วยความรู้ ความสามารถ ทักษะและลักษณะนิสัยต่างๆ ด้วยเหตุนี้นะครับในการจัดการเรียนการสอนจึงต้องพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และจะต้องมีการตรวจสอบผล ด้วยการที่ครูนะครับจะต้องเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางการศึกษา และความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมทางการศึกษากับการประเมินนะครับดรเบนจามิน บลูมนะครับได้ให้คุณลักษณะที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนไว้ 3 ด้านนะครับด้านที่ 1 ก็คือพฤติกรรมด้านพุทธิพิสัย cognitive domain ด้านที่ 2 คือพฤติกรรมด้านจิตพิสัย affective domain และด้านที่ 3 นะครับพฤติกรรมด้านทักษะพิสัย psychomotor domain โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับพฤติกรรมด้านพุทธิพิสัย cognitive domain ประกอบด้วย 1. ความรู้ก็จะหมายถึงความจำความคิดสติปัญญา 2 ก็คือความเข้าใจก็หมายถึงการแปลความ ตีความและขยายความนะครับ 3. การนำไปใช้ก็จะหมายถึงความเข้าใจ การนำหลักการ กฎเกณฑ์ วิธีการต่างๆ ที่เรียนไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับ 4. การวิเคราะห์ก็จะหมายถึงสามารถที่จะจำแนกแยกแยะองค์ประกอบที่สลับซับซ้อนได้นะครับ 5. การสังเคราะห์ก็จะหมายถึงการรวบรวมองค์ประกอบต่างๆ เข้ามารวมเพื่อให้เห็นภาพพจน์นะครับ แล้วก็6นะครับการประเมินค่าก็จะหมายถึงการตีราคาโดยสรุปอย่างเป็นหลักเกณฑ์นะครับ พฤติกรรมด้านจิตพิสัย affective domain ก็จะหมายถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ทางจิตใจที่แสดงออกมาในรูปของค่านิยม เจตคติ ความสนใจ โดยอาจแบ่งเป็นอันที่1นะครับการรับรู้ 2. การตอบสนอง 3. การสร้างค่านิยม 4. การจัดระบบค่านิยม และ5นะครับการสร้างลักษณะนิสัย ส่วนพฤติกรรมด้านทักษะพิสัย Psychomotor Domain ก็จะหมายถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวกับทักษะในการเคลื่อนไหว การใช้อวัยวะต่างๆ ของร่างกาย โดยมีพฤติกรรมด้านทักษะพิสัยดังนี้นะครับ 1. ขั้นเลียนแบบ 2. การทำโดยยึดแบบ 3. การทำโดยความชำนาญ 4. การทำโดยสถานการณ์ต่างๆ และ 5 นะครับ การแก้ปัญหาโดยฉับพลัน คราวนี้เรามาดูในเรื่องของเครื่องมือวัดที่ใช้ในการวัดผลนะครับ ก็จะมี 1. การสังเกต observation 2. การสัมภาษณ์ interview 3. แบบสอบถาม questionnaire 4. การจัดอันดับ ranking 5. การประเมินตามสภาพจริง authentic assessment 6. การวัดผลภาคปฏิบัติ performance assessment 7. การประเมินผลโดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน portfolio แล้วก็ 8 นะครับ แบบทดสอบ test นะครับ เรามาดูเครื่องมือวัดที่ 1 ก็คือการสังเกต observation ก็จะหมายถึงการพิจารณาปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะค้นหาความจริงบางประการ โดยอาศัยประสาทสัมผัสของผู้ที่สังเกตโดยตรงนะครับสำหรับการสังเกตนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 สังเกตแบบมีส่วนร่วม ประเภทที่ 2 คือสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วมนะครับ เครื่องมือที่ 2 คือการสัมภาษณ์ interview ก็จะหมายถึงการสนทนา หรือพูดโต้ตอบอย่างมีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อค้นหาความรู้ความจริง ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ เครื่องมือที่3นะครับการสอบถาม questionnaire เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันมากนะครับ โดยเฉพาะการเก็บข้อมูลในเชิงสังคมศาสตร์ เพราะว่าสะดวกแล้วก็ใช้วัดอย่างกว้างขวางเลยนะครับ โดยเครื่องมือแบบการสอบถามเนี่ยนะครับจะมีรูปแบบของการสอบถามอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ปลายเปิด ลักษณะก็คือไม่ได้กำหนดคำตอบไว้ ผู้ตอบเขียนอย่างเป็นอิสระเลยนะครับ ประเภทที่ 2 ปลายปิดจะมีคำถามแต่ละตัวเลือกไว้ให้นะครับ เครื่องมือที่ 4 การจัดอันดับ ranking โดยให้ผู้ได้รับแบบสอบถามเป็นผู้ตอบ โดยการจัดอันดับความสำคัญ จัดอันดับคุณภาพ แล้วก็ใช้อันดับมาเป็นข้อมูลนะครับ เครื่องมือที่ 5 การประเมินตามสภาพจริง Authentic Assessment เป็นกระบวนการสังเกต การบันทึกและรวบรวมข้อมูลจากงาน และวิธีการที่นักเรียนทำการประเมินผลจากสภาพจริงนะครับ และเน้นให้นักเรียนนั้นสามารถแก้ปัญหาเป็นผู้ค้นพบและผลิตความรู้ได้นะครับ โดยการประเมินตามสภาพจริงนะครับ จะมีความสำคัญของการประเมินก็คือ 1. เอื้อให้ผู้เรียนนั้นนะครับสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ 2. เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 3. ให้นักเรียนได้สร้างงาน 4. ผสมผสานกิจกรรมการเรียนการสอนและประเมินผล และก็ 5 นะครับเป็นการลดภาระงานซ่อมเสริมของครูนะครับ เครื่องมือที่ 6 นะครับ การวัดผลภาคปฏิบัติ performance assessment ก็คือการวัดผลงานโดยให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ซึ่งสามารถวัดได้ทั้งกระบวนการและผลงานในสถานการณ์จริง ๆ หรือว่าสถานการณ์จำลองนะครับสำหรับการวัดผลในภาคปฏิบัตินะครับ ก็ควรจะคำนึงถึง 1. ขั้นเตรียมงาน 2. ขั้นปฏิบัติงาน 3. เวลาที่ใช้ในการทำงาน และ 4 นะครับผลงานนะฮะเครื่องมือประเภทที่ 7 การประเมินผลโดยใช้แฟ้มสะสมงาน หรือว่า portfolio นะฮะเป็นการประเมินผลโดยการรวบรวมข้อมูลที่ครูและผู้เรียนทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน โดยการทำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งภาคเรียนเลยนะครับ และเครื่องมือประเภทที่ 8 แบบทดสอบหรือว่า test นะฮะ 1. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ achievement เป็นการวัดสมรรถภาพสมองด้านต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนรู้ที่ผ่านมานะครับ 2. แบบทดสอบความถนัด aptitude test นะครับ เป็นแบบทดสอบความถนัดทางการเรียน และเป็นแบบทดสอบความถนัดเฉพาะ และประเภทที่ 3 นะครับ แบบทดสอบวัดบุคลิกภาพทางสังคม ก็จะวัดในเรื่องของเจตคติต่อบุคคล สิ่งของ วัดความสนใจที่มีต่ออาชีพการศึกษา แล้วก็วัดการปรับตัวนะครับ ครับนี่คือโดยสรุปย่อของพฤติกรรมทางการศึกษานะครับของดรเบนจามินบูมนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ